ปุ๋ย sk999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวี
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรใหม่กับผมขวัญชัยเปียทัศน์นะครับวันนี้ก็ถือว่านัดหมายกันไว้แล้วนะครับกับเวลาดังกล่าวที่เราบอกว่าเรามีอะไรดีเราจะต้องมาบอกกันนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรและก็แฟนรายการนะครับตอนนี้ต้องยอมรับว่ากระแสในพื้นที่ต่างๆนะครับกับโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับของโครงการของบริษัทเรานะครับก็ถือว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับกับอะไรครับกับพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับกับการท้าให้ลองทั้งครั้งยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์นะครับก็คือโครงการใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับสำหรับปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี sk99 มีหลายๆท่านตกใจเปิดรายการมาดูเอ๊ะมันคืออะไรปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี sk99 ต้องกราบเรียนงี้ครับว่าปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีของเราเนี่ยครับมาทดแทนปุ๋ยเม็ดนะครับทดแทนปุ๋ยทางดินแต่เป็นการนะครับผสมผสานระหว่างนะครับนวัตกรรมที่มีการผสมผสานคือสารสกัดบวกกับ NPK จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอะไรครับสุดยอดนวัตกรรมเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำอินทรีย์เคมีชนิดน้ำสูตร 555 นะครับวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดและเป็นผลิตภัณฑ์เดียวของเมืองไทยที่ไปชนะเลิศเหรียญทองที่นครเซี่ยงไฮ้มานั่นเองครับดังนั้นเมื่อไปชนะแล้วยืนยันอีกครั้งว่าเรามีการทดสอบทดลองกันมาเป็นเวลา1ปีเต็มกับ1ขวดราคา 1,900 บาทนะครับผ่านหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นธกส.ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์เป็นเวลา1ปี แต่นะครับแต่แล้วนะครับงานนี้ต้องฟังให้ดีนะครับบางบริษัท K Marketing World เนี่ยนะครับต้องการให้พี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศ นะครับเอาเป็นว่ายกเลิกเลย <laughs> ใช้คำแรงๆหน่อยก็ได้ยกเลิกนะครับยกเลิกการทำลายดินกันได้แล้วนะครับวันนี้นะครับต้องบอกตรงๆเลยนะครับต้องการพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยสามารถลดต้นทุนนั่นเองครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคำว่าลดต้นทุนคืออะไรหยุดทำลายดินจะชัดแล้วนะครับแล้วก็หาสิ่งที่มันสามารถสิ่งที่พืชต้องการเนี่ยไปให้พืชเนี่ยได้นั่นคือปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยน้ำทางใบไม่ทำร้ายดินนั่นเองครับสำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่สำหรับเกษตรกรไทยที่ดูรายการเรามาก็รู้สึกถูกอกถูกใจนะครับสำหรับท่านใหม่ก็อาจจะสงสัยว่าผลิตภัณฑ์นั้นดีจริงไหม ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสนะครับก่อนรับทราบเนื้อหารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยไปติดตามอะไรครับติดตามเคสผู้ใช้ต่างๆนะครับในเรื่องของทางเป็นการอินเสิร์ตภาพมาก็แล้วกันก็ไปชมภาพอินเสิร์ตในเรื่องของสินค้าของเรานะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
sk999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ sk999 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่
ปุ๋ย sk999 คือก้าวแรกของคนไทย
กลับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรในใหม่ในช่วงที่2นะครับเอาละครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่นอนไม่หลับจริงๆครับบางหมู่บ้านเนี่ยครับผู้ใหญ่บ้านไม่ได้หลับได้นอนเลยนะครับตัวหัวเห็นใจครับบางที่เนี่ยนะโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ท่านเกษตรสำเริงบุญคำนี่ก็ไม่ได้หลับได้นอนเช่นเดียวกันนะครับเห็นทีมงานทำงานกันโดยเฉพาะกำนันอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เช่นเดียวกันครับโอ้โหท่านกำนันที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ก็ถือว่าตั้งใจที่จะเอาสินค้าเข้าท้องถิ่นกันอุ้ยสนุกสนานเลยทีเดียวโอ้เห็นภาพแต่ละจังหวัดนะครับศรีสะเกษสุรินทร์ก็ไม่ได้เว้นวรรคเลยโคราชก็ไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะครับเอาละครับเป็นว่าทุกจังหวัดก็แล้วกันนะครับแถวแถวอะไรครับสระกงสระแก้วปาจีนอะไรครับฉะเชิงเทรา โอ้ยงานนี้สุพรรณบุรีราชบุรีท่านเกษตรปีชาโอ้นี่นะมาลุยกันคิดว่าไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วโซนภาคกลางก็ไปถึงนู่นเชียงรายนู่นนะครับโอ้ตอนนี้ต้องขออนุญาตเลยครับว่าทุกท่านไม่ได้หลับได้นอนกันเลยเพราะอะไรครับ เพราะโครงการใกล้จะปิดใช่ไหมครับเพราะโครงการจะหมดเวลาแล้วนะครับหมู่บ้านต่างๆแย่งกันเลยทีเดียวเพราะเราให้อะไรครับ3อำเภอต่อ 10,000 ขวดเท่านั้นนะครับโอ้โหงานนี้แต่ละพื้นที่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการเขาเรียกว่าปลื้มอ่ะผมเห็นแล้วปลื้มอ่ะปลื้มก็ไม่ได้บอกไงว่าเห็นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมดีใจแทนนะครับที่ท่านเองมีผู้นำท้องถิ่นถ้าผู้นำของท่านเอาสินค้าไปให้เนี่ยผมบอกเลยนะ ผมบอกนะผมไม่ได้เล่นการเมืองนะบอกตรงนะแต่ขอให้ท่านเลือกเถอะบุคคลนี้ใช่เลยจริงๆเพราะดูจากอะไรพื้นฐานทางจิตใจก่อนนะครับการที่เป็นผู้นำท้องถิ่นได้นั้นต้องหาสิ่งดีๆมาให้ท้องถิ่นโดยเฉพาะโครงการที่มีการเอาสามารถไปชนะเลือดเหรียญทองมาต้องการที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งคือการที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งได้นั้นคืออะไรเกษตรกรต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต้องสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้และที่สำคัญนะครับโครงการเราไปเนี่ยไปต่อยอดตรงที่ว่าไม่ได้ไปขายทิ้งขายขว้างนะยังมีโครงการปี57รับซื้อคืนอีกโอ้โหเนี่ยเขาเดียวโครงการเนี่ยไปสู่ท้องถิ่นเนี่ยดังนี้เนี่ยถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยโดยเฉพาะเราเป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นลูกบ้านเนี่ยนะครับในท้องถิ่นนั้นๆท่านต้องเลือกคนแบบนี้นะครับเพราะบุคคลแบบนี้หาได้ยาก หาได้ยากและยิ่งช่วงนี้ไม่หลับไม่นอนด้วยโอ้โหผมเห็นใจมากเลยทีเดียวนะครับนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยผมกลับเรียนนี้เขาว่า มันเหมือนกระแส fever ยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่ามันกระแสมันออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องการพิสูจน์ครับว่าสินค้าเราเนี่ยต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับคำว่าปุ๋ยเนี่ยนะครับปุ๋ยมันต้องเป็นอะไรครับปุ๋ยมันต้องเป็นเม็ดเนี่ยเลิกคิดเรื่องนี้สักทีครับเพราะว่าปุ๋ยเป็นเม็ดพืชมันกินไม่ได้ มันต้องเป็นน้ำก่อนเป็นน้ำถูกทำละลายนั้นการที่จะถูกทำละลายปุ๊บมันต้องตกไปในอะไรครับตกไปในดินการที่ดินไม่มีความชื้นมันก็เจอแสงแดดระเหยอีกเห็นไหมความเสี่ยงเห็นไหมตกไปนี่ไม่ใช่จะวิ่งเข้ารากเลยได้ไม่ใช่นะครับขบวนการเจอน้ำมากไปก็ไปกับน้ำเปอน้ำน้อยไปก็โอ้โห ทุลักทุเลจะเข้ากี่เปอร์เซ็นต์ดีและที่สำคัญที่สุดไม่มีปุ๋ยยี่ห้อไหนเขียนข้างกระสอบในความรับผิดชอบว่าปุ๋ยนี้ใช้น้ำ1 เซนพืชจะใช้ได้ 100% ใน1กระสอบมีไหมไม่มีดังนั้นยืนยันฟันธงครับนั้นตัวฟิลเลอร์ตกทำลายดินเนี่ยต่างประเทศเขาเลิกใช้กันหมดแล้วครับดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเลิกทำร้ายดินแล้วหันมาการให้อาหารนั้นการให้อาหารพืชเนี่ยมี3ทางนะครับทางรากทางที่1ทางที่2ทางปากใบนะครับทางที่3คือการดูดซึมนั้นพืชเนี่ยนะสามารถดูดซึมได้ทั้งหมด3ช่องทางด้วยกันนะครับในการกินปุ๋ยคำว่ากินปุ๋ยอย่างเดียวก่อนนะครับกินปุ๋ยได้3ช่องทางนั้นถ้าเป็นปุ๋ยน้ำ sk99 ฉีดพ่นไปเนี่ยได้3ทางเลยโดนต้นต้นเข้าต้นปากปากเข้าปากทางใบนะครับโดนรากรากเข้านี่แหละคือสิ่งที่เรายืนยันว่าพี่น้องเกษตรกรจะได้ประโยชน์สูงสุดไม่ต้องห่วงว่า ปุ๋ยเนี่ยเข้าไปแล้วจะพอไหมผมบอกแล้วไงมันคือความสงสัยของพี่น้องเกษตรกรแต่ในหลักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณมาแล้วว่าเหลือเฟือเหลือเฟือเลยนะฮะไม่ใช่ตลกนะฮะงานนี้เหลือเฟือคือพืชเนี่ยใช้แค่ 1% แต่เราให้ต้อง 5% นะฮะวันนี้เหลือเฟือจริงๆครับดังนั้นขอให้สบายใจและเราจะได้พิสูจน์พร้อมกันทั่วประเทศไงครับวันนี้การท้าพิสูจน์ครั้งนี้ถือว่าบริษัทเองมีความเสี่ยงสูงมากถ้าสินค้าไม่ดีจริงวันธงเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยเขาก็ไม่มีการนำเงินมาคืนแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะใช้ไม่ได้ผลแต่ถามว่าสินค้าเราดีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะไม่จ่ายไหมผมไม่เชื่อ เพราะอะไรครับเพราะสินค้าเราใช้แล้วดีและโครงการปี 2557 รับซื้อคืนอย่างนี้เขาไม่มีหรอกครับที่จะเบี้ยวไปไหนอะไรต่างๆนี่เขาต้องการคนที่แบบหรือบริษัทที่แบบเป็นแบบนี้เขาต้องการนะครับดังนั้นวันนี้บริษัทเราจัดเต็มให้แล้วครับในการช่วยพี่น้องเกษตรกรให้หลุดพ้นนะครับจาก อะไรครับสิ่งที่เป็นอยู่เข้าสู่เวทีประชาคมอาเซียนร่วมกันนั่นเองครับและเป็นการผลักดันนะตามนโยบายนะเป็นการสนองตามนโยบายของภาครัฐคือต้องการครัวไทยนะครับก้าวไกลสู่ครัวโลกในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประชาคมอาเซียนนั่นเองครับนี่คือบริษัท K Marketing World พร้อมส่งเสริมสนับสนุนต้องการผลักดันพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างไม่ต้องอายใครและที่สำคัญที่สุดผลผลิตของเราเนี่ยจะส่งออกได้อย่างกว้างขวางทำให้ประเทศไทยเรามีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นความเป็นอยู่ของภาคประชาชนโดยเฉพาะชุมชนก็จะเข้มแข็ง นี่คือเรื่องของวัตถุประสงค์โครงการถามว่าเปิดมาเนี่ยวัตถุประสงค์คืออะไรกันแน่ผมยืนยันว่าเราไม่ได้มีนโยบายที่จะไปขายปุ๋ยรวย แต่เรามีแผนส่งเสริมเรื่องของการรับซื้อคืนเพื่อไปขายต่อต่างหากนะครับยืนยันว่าเราพูดทุกเวทีเราไปทุกที่เราพูดเรื่องนี้กันตลอดนะครับการรับซื้อคืนนั้นถ้าทราบรายละเอียดโครงการจะเข้าใจดีนะครับสำหรับท่านที่ยังรับชมทางรายการทีวีก็อาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเล่าให้ฟังว่าขบวนการรับซื้อคืนมันคือการรับซื้อคืนแบบไหนในการตกลงเจรจาตลาดล่วงหน้าเขาทำกันอย่างไรและการหาตลาดต่างประเทศก็หากันอย่างไรนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราครบแล้วนะครับเราวางแผนกันไว้หมดแล้วไม่ใช่อยู่ๆมานั่งเล่าให้ฟังว่าจะรับซื้อแล้วไม่มีตลาดอย่างนี้เราไม่มาทำแน่นอนครับวันนี้ยืนยันว่าสิ่งที่เราทำณขณะนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับใหญ่มากในเรื่องของความเป็นอยู่ภาคประชาชนในเรื่องของเกษตรนั้นเกษตรทำไมว่าวันนี้บริษัทถึงกล้าจับมุมนี้ผมเชื่อว่าประชาคมโลกเนี่ยนะครับในส่วนของความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไปเร็วมากเท่าไหร่ เขาเรียกว่าอาหารยังมีความสำคัญสูงมากเท่านั้นนั้นอาหารที่ทั่วโลกต้องการเนี่ยโดยมวลรวมมากหลายแสนล้านบาทเนี่ยนะครับในส่วนของหลายล้านล้านบาทไม่ใช่หลายแสนล้านบาทหลายล้านล้านบาทเนี่ยคือต้องการอาหารปลอดภัยในเรื่องของผักออร์แกนิกผลไม้ออร์แกนิกและข้าวในเรื่องของอาหารการกินกันละกันที่เป็นออร์แกนิกเรื่องของปลอดภัยเรื่องของสารปลอดภัยในเรื่องของอะไรไม่มีสารพิษตกค้างนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยไปแชร์ตลาดตรงนี้ได้เพียงนิดเดียวเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความเป็นอยู่ในเรื่องของวิธีคิดหรือโอกาสที่พี่น้องเกษตรกรจะได้โอกาสดีๆจากบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยที่มาส่งเสริมให้ถูกวิธีแล้วพาไปสู่ในเรื่องของเวทีโลกเนี่ยยังไม่มีเลยดังนั้นวันนี้เป็นการจับมือกันระหว่างบริษัท K Marketing World กับผู้นำท้องถิ่นผมยืนยันว่าผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้นำท้องถิ่นตั้งแต่บางที่นี่ก็มีตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านบางที่ก็มีผู้ช่วยบางที่ก็มีอบท่านอบต ท่านนายกอะไรกันไล่กันมาจนถึงโน่นแหละนายกอบจกันนั่นแหละท่านสวนั่นท่านสสนั่นมีมากันขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับโครงการนี้นี่ไม่ใช่โครงการเล็กๆเลย ได้รับความร่วมมือบางจังหวัดนี่ท่านสจทั้งจังหวัดเลยนะครับผมกราบเรียนเลยนะฮะบางพื้นที่นี่อย่างขอนแก่นนี่ก็ต้องบอกว่าท่านสจสุรสิทธิ์นี่ก็โอ้โหนะครับหนองเรือเนี่ยนะฮะต้องขอเอ่ยชื่อเลยเป็นบุคคลที่แบบตั้งใจมากทุ่มเทมากสู้มากเขามีนโยบายเรื่องแบบนี้ฝังลิฟฝังชิปเลยต้องการสร้างความเป็นอยู่ให้กับอะไรครับพี่น้องเกษตรกรต้องการพัฒนาเนี่ยครับท่านมีโครงการมาก่อนหน้าเราพอโครงการเราไปถูกอกถูกใจเนี่ยนะครับนั่นครับท่านสจสุสิทธิ์แห่งอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะฮะแล้วก็ท่านสจอดีตสจปาการนะครับโน่นเลยจังหวัดอะไรครับจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็โอ้โหนะครับนักสู้จริงๆนักต่อสู้จริงๆนะครับท่านนี้นะครับผมเอ่ยชื่อนี่ท่านสจทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยนะครับโอ้ยสุดยอดจริงๆครับดังนั้นยังมีบุคคลที่ต้องบอกขออนุญาตนะครับไม่ขอเอ่ยหน่อยแล้วกันนะไม่เป็นไรครับและตอนนี้ขณะนี้ขอประชาสัมพันธ์ว่าบริษัทเองเนี่ยนะครับมีที่ปรึกษาด้านบริหารการตลาดเข้ามาเสริมทัพอีกแล้วท่านโกศลนะครับอดีตรัฐมนตรีอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับที่เข้ามานะครับ นะครับตรงนี้ท่านโกศลก็ตอนนี้ก็ท่านบริหารพื้นที่ในส่วนของอะไรครับโซนอีสานทั้งหมดเลยนะครับเป็นการดีลงานการประสานงานกันนะครับขอแจ้งให้ทราบว่าบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งจากทางบริษัทเนี่ยเข้าไปบริหารการตลาดเสริมนะครับเติมเต็มจากท่านผู้จัดการภาคท่านผู้จัดการจังหวัดอีกทีเนี่ยนะครับเข้าไปเติมเต็มเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ถือว่าตอนนี้ท่านเองก็ทำงานหนักเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมผมหายไปไหนขอกราบประทานอภัยแล้วกันครับหลายเทปไม่ได้เกิดถึงเนี่ยเพราะว่าเวลาออกอากาศเนี่ยโอ้โหมันมีเรื่องที่ต้องพูดเยอะมากครับอยากจะนำเสนอกับทุกๆคนเนี่ยนะครับอยากจะนำเสนอทุกๆหน่วยเลยครับงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสุพรรณบุรีนะครับก็เยอะนะครับท่านอบตนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับตอนนี้ก็โอ้มีเยอะนะครับอยากจะบอกเยอะเลยจริงๆนะครับก็เยอะครับไม่รู้จะบอกยังไงดีบอกคงไม่หมดแน่เอาเป็นว่าได้รับความร่วมมือดีกว่าดีไหมครับเอาเป็นภาพรวมแล้วกันนะอย่าโกรธกันนะฮะเอ๊ะทำไมไม่เอ่ยชื่อผมบ้างผมก็ช่วยงานนะ ก็รู้ครับจังหวัดเลยก็ช่วยงานนะเขาเข้าใจครับชัยภูมิก็โอเคครับนะแต่โอ้โหผมจำชื่อไม่ไหวครับเยอะมากจริงๆครับต้องกราบประทานอภัยนะเอาเป็นว่าท่านมีจิตใจดีแบบนี้เนี่ยเดี๋ยววันหน้าเนี่ยเราถ่ายรูปลงซื้อพิมพ์กันทั้งประเทศเลยดีกว่าดีไหมครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับได้จำหน้าท่านได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านเขาจำท่านได้อยู่แล้วล่ะเพราะท่านนำโครงการนี้ไปมีโครงการเดียวครับที่กล้าทำขนาดนี้นะครับโครงการใช้ก่อนภายหลังของบริษัท K Marketing World นะครับงานนี้มีบริษัทเดียวนะที่ไม่ใช่บ้านะฮะไม่ใช่บ้านะแบบมีเหตุผลดีกว่าเนี่ยใช้เหตุและผล เห็นอนาคตตลาดมากกว่าครับที่กล้าทำเห็นตลาดคืออะไรเห็นตลาดว่าจริงๆตลาดเรื่องของออร์แกนิกมันใหญ่มากเพียงแต่ว่าเราจะส่งเสริมต้นน้ำอย่างไรกระดุมเม็ดแรกถูกก็คือการเพาะปลูกที่ถูกต้องขบวนการรับซื้อมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะพาเขาไปสู่จุดหมายปลายทางตรงนั้นได้อย่างไรแต่ถ้าปล่อยเขาเพาะปลูกกันโดยสเปะสปะแล้วกันนะครับก็ไม่สามารถส่งออกได้วิถีชีวิตก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันนะครับแต่วันนี้ยืนยันว่าบริษัทตั้งใจที่จะส่งเสริมดูแลขบวนการตั้งแต่ต้นนะครับใช้ให้ถูกต้องใช้สิ่งตรงนี้มันไปลดละเลิกอะไรต่างๆมากแล้วไปส่งออกได้ยังไงนะครับเพราะอะไรครับเพราะปุ๋ยน้ำ sk99 ของเราหรือ sp Organic ของเราเนี่ยนะครับฉีดพ่นแล้วเอาไปตรวจได้เลยครับไม่พบสารตกค้างครับยืนยันครับนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นว่าเมื่อเป็นแบบนี้ใช้ได้ผลแล้วส่งออกต่างประเทศมันก็ง่ายนั่นเองครับสำหรับโครงการสำหรับวันนี้นะครับเวลาใกล้หมดเนี่ยยืนยันครับว่าโครงการของเรานะครับสามารถนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามได้พื้นที่เราจะต้องทำยังไงนะครับสำหรับถ้าสาขาไม่มีก็จัดกลุ่มกันตั้งแต่5คนขึ้นไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็โทรมาส่วนกลางเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานให้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของบริษัทเรานะครับและยืนยันครับว่าโครงการนี้ใกล้จะหมดแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ปุ๋ย sk999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวี